มาครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแกงหน่อไม้กันนะครับ นี่จะเป็นหน่อไม้สดที่ต้มมาจากบ้านแล้ว แล้วก็ นะครับจะใส่บวบ แล้วก็เห็ดหูหนูนะครับ แล้วก็วันนี้จะลองใส่หนังไก่ทอดเข้าไปด้วย ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มจากการหั่นตะไคร้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้สำหรับลอยในหม้อแกงนะครับ เห็ดหูหนูนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะครับ อพอดีบวบเรา ถ่ายแล้วก็น่าจะลืมกดกล้องนะครับ บวบเราก็หั่นไว้เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำเหมือนกันนะครับ ผักชะอมนะครับ เด็ดไว้เลยนะครับ ใบแมงลักครับ ก็เด็ดไว้เหมือนกันนะครับ เอาใบแล้วก็ยอดนะครับ ตำพริกแกงนะครับ ก็จะมีเกลือนะครับ พริกสดนะครับ ใช้พริกแดงจินดานะครับ ที่ผมใช้ กระเทียมนะครับ หอมแดง ตำทุกอย่างเลยนะครับ เอาแค่พอหยาบๆนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำยานางลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็เอาพริกแกงลงไปละลายเลยนะครับ ปิดฝาหม้อรอให้เดือดนะครับ แล้วก็มาตำข้าวเบื่อไว้นะครับ ลืมไปนะครับ ลืมใส่ตะไคร้ลงไปด้วยนะครับ ลอยตะไคร้ลงไปเลย น้ำเดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะครับ หน่อไม้นี่คือมันสุกแล้วนะครับ ต้มมาจากบ้านแล้ว หลังจากนั้นก็ใส่บวบ นะครับ แล้วก็เห็ดหูหนูลงไปเลยนะครับ ปรุงกันเลยนะครับ ก็จะมีผงปรุงรสนะครับ ผงนัวนะครับ น้ำปลาร้านะครับ ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ แล้วก็ใส่ข้าวเบื่อลงไปนะครับ ผมจะใส่ลูกโดดลงไปด้วยนะครับ เพื่อ เอาไปกินแล้วก็จะได้มีความเผ็ดร้อนนะครับ นี่นะครับ ผมจะลองใส่หนังไก่เข้าไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นสุกแล้วเราก็จะใส่ ผักชะอมแล้วก็ใบแมงลักลงไปนะครับ แล้วก็คนนิดหน่อยแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ นี่แกงหน่อไม้นะครับ หอมๆยั่วๆเลยนะครับ ก็ตักใส่ถ้วยพร้อมรับประทานนะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับ
มาได้เวลาชิมละ แกงหน่อไม้นะครับ อืม โอเคผ่าน